ในช่วงเวลาที่ราคาน้ำมันแพง มักมีเสียงเรียกร้องให้ยกเลิกการอ้างอิงราคาสิงคโปร์ โดยเห็นว่าน้ำมันสำเร็จรูปที่ใช้ในประเทศไทยเกือบทั้งหมดกลั่นในประเทศไทย ไม่ได้นำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์ แต่ราคาน้ำมันสำเร็จรูปหน้าโรงกลั่นไทยมีราคาที่สูงกว่าราคาตลาดสิงคโปร์ เพราะได้บวกเอาค่าขนส่งและค่าอื่นๆ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงมาด้วย จึงเป็นราคาที่ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค ฉะนั้นเรายกเลิกการอ้างอิงราคาน้ำมันสิงคโปร์ได้หรือไม่ มารู้จักความหมายของคำว่าราคาสิงคโปร์ ราคาสิงคโปร์เป็นตัวเลขราคาที่ผู้ค้าน้ำมันจากประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชีย เข้าไปตกลงซื้อขายผ่านตลาดกลางสิงคโปร์ ไม่ใช่ราคาที่ประเทศสิงคโปร์หรือโรงกลั่นในสิงคโปร์ประกาศออกมา โดยตลาดซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูประหว่างประเทศที่เป็นแหล่งใหญ่ มีเพียงสามแห่ง คือนิวยอร์ก ลอนดอน และสิงคโปร์ สาเหตุที่ทำให้สิงคโปร์เป็นตลาดกลางซื้อขายน้ำมันของภูมิภาคเอเชียเพราะ หนึ่ง สิงคโปร์มีกำลังการกลั่นเหลือเพื่อการส่งออกมากที่สุด ทำให้ราคาจำหน่ายสะท้อนราคาส่งออกที่แท้จริง สอง สิงคโปร์เป็นเมืองท่าสำคัญ สภาพทางภูมิศาสตร์เอื้อต่อการเป็นจุดศูนย์กลางการเดินเรือของเอเชีย เป็นจุดรับน้ำมันดิบจากตะวันออกกลาง และเป็นจุดกระจายน้ำมันสำเร็จรูปไปยังพื้นที่ต่างๆในเอเชียได้โดยสะดวก สาม สิงคโปร์มีนโยบายจูงใจและอำนวยความสะดวกให้กับการลงทุนและการทำธุรกิจระหว่างประเทศ มีมาตรการจัดเก็บภาษีธุรกิจในอัตราต่ำ เป็นเหตุให้บริษัทหรือตัวแทนจากประเทศในเอเชีย สามารถเข้ามาทำธุรกิจเจรจาติดต่อซื้อขายผ่านตลาดสิงคโปร์ได้อย่างคล่องตัว ทำให้ปัจจุบันเป็นตลาดที่มีบริษัทและผู้ค้าน้ำมันมากกว่า สามร้อย ราย มาตกลงซื้อขายกันเป็นปริมาณมหาศาล สาเหตุที่ไทยต้องใช้ราคาสิงคโปร์เป็นฐานการคำนวณราคาน้ำมัน หนึ่ง สะท้อนราคาตลาดและอุปสงค์อุปทานในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง เนื่องจากมีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมากจากทุกประเทศในเอเชีย จึงไม่มีผู้สามารถเข้าไปปั่นราคาได้ สอง สะท้อนต้นทุนการนำเข้าของไทยในระดับต่ำสุด ตลาดสิงคโปร์เป็นตลาดซื้อขายและเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งใกล้ไทยมากที่สุด ดังนั้นต้นทุนในการนำเข้าจึงเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดที่โรงกลั่นไทยต้องแข่งขันด้วย สาม ราคาน้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์เปลี่ยนแปลงสอดคล้องกับตลาดอื่นๆทั่วโลก สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานได้ศึกษาการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในตลาดต่างๆ ได้แก่ตลาดตะวันออกกลาง ตลาดยุโรปและตลาดอเมริกาและตลาดสิงคโปร์พบว่า ราคาน้ำมันสำเร็จรูปทุกตลาดต่างปรับตัวเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน และในระดับที่ใกล้เคียงกัน อาจมีบางช่วงที่ราคาของบางตลาดเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แตกต่างกับตลาดอื่นๆ แต่ต่อมาราคาที่แตกต่างมาก จะทำให้เกิดการไหลเข้าหรือออกของน้ำมันจากตลาดอื่น จนทำให้ระดับของราคาตลาดนั้นปรับตัวสู่ภาวะสมดุล แล้วประเทศไทยกำหนดราคาน้ำมันสำเร็จรูปเองได้หรือไม่ เนื่องจากไทยมีนโยบายระบบการค้าน้ำมันเสรี สามารถนำเข้าและส่งออกได้อย่างเสรี หากไม่กำหนดราคาขึ้นลงไปตามตลาดสิงคโปร์ จะทำให้เกิดปัญหาไม่สมดุลในการผลิตและการจัดหาของประเทศขึ้น เช่น หากไทยกำหนดราคาของตนเองโดยรัฐเข้าไปควบคุมราคาของโรงกลั่น โดยกำหนดราคาให้ต่ำกว่าตลาดสิงคโปร์ จะทำให้โรงกลั่นนำน้ำมันส่งออกไปขายที่ตลาดสิงคโปร์ เพราะจะได้ราคาที่สูงกว่า ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาน้ำมันขาดแคลนในประเทศได้ และเมื่อน้ำมันขาดแคลนก็ต้องไปนำเข้ามา ซึ่งก็หนีไม่พ้นที่จะต้องใช้ราคาตลาดสิงคโปร์เป็นตัวอ้างอิงในการเจรจาซื้อขาย เพื่อนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งใดก็ตาม และในทางกลับกัน หากเมื่อใดราคาสิงคโปร์ลดลงจนต่ำกว่าราคาที่กำหนดเอง ผู้ค้าน้ำมันในประเทศก็ไม่อยากซื้อจากโรงกลั่น เพราะนำเข้ามาจากตลาดสิงคโปร์จะถูกกว่า ซึ่งทั้งสองกรณีจะทำให้ต้องสูญเสียเงินตราต่างประเทศจากการนำเข้าและส่งออกโดยไม่จำเป็น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าเพราะเหตุใดจึงต้องมีการอ้างอิงราคาที่ตลาดสิงคโปร์ เพราะหากใช้กลไกของรัฐเข้าไปควบคุมหรือแทรกแซง อาจทำให้เกิดหลายปัญหาตามมาได้